รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกๆรอยยิ้มแห่งความสำเร็จ กว่าจะได้มาลงทิศมาเท่าไหร่ ล้มล้มแล้วลุกสร้างทำด้วยใจ กว่าจะมีเส้นทางของตัวเอง ผู้คนมากมายบนหนทางชีวิต ออกเดินอย่างไรจุดหมาย จะพาไปมองบอกและชี้ทางให้ สั่งหวังเพิ่มกำลังใจ พวกเราพร้อมเป็น เข็มทิศอาชีพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเข็มทิศอาชีพ รายการที่จะชี้ช่องทางสร้างเสริมอาชีพให้กับคุณผู้ชม ได้นำไปต่อยอดพัฒนา เพื่อเป็นอาชีพที่ยั่งยืนในอนาคตกับดิฉันฝ้ายธนวรรณเถามูลค่ะ คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงเรื่องการขับขี่บนท้องถนน ถ้าใครที่ใช้รถยนต์เป็นประจำทุกวันในการเดินทาง ต้องบอกว่ารถยนต์เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการที่จะดูแล หรือว่าเช็คอะไรต่างๆ นานาก็แล้วแต่ แต่ในเมื่อเราใช้งานไปนานๆเนี่ยก็จะเกิดอาการในการเสื่อมสภาพ อุปกรณ์หรือว่าสิ่งหนึ่งที่คุณควรตรวจหรือแม้แต่ระมัดระวังดูแลนั่นก็คือเรื่องโช๊คอัพค่ะ ซึ่งประโยชน์ของโช๊คอัพนี่คือมีมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยในการรองรับในแรงกระแทก ลดการสั่นสะเทือนต่างๆ หรือแม้แต่ทำให้รถของเราเนี่ยมีอาการที่มันสั่นน้อยลงทำให้การขับขี่บนท้องถนนเนี่ยขณะที่เรานั่งอยู่หรือว่าขับอยู่ รู้สึกถึงความนุ่มสบายนะคะ แล้วก็ทำให้รถของเรามีการทรงตัวที่ดี ไม่รู้สึกโคลงเคลงเวลาที่ขึ้นเนิน หรือว่าเจอหลุมอะไรที่แรงๆลงไปนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งหมดก็เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนน และในวันนี้ในรายการของเราค่ะมีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกันด้วย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ และในช่วงนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญค่ะ ซึ่งเป็นผู้ชำนาญการ แล้วก็มีความรู้จะมาให้ความรู้กับเราค่ะ ต้องขอต้อนรับว่าที่ร้อยตรีภูมิดลนามตาแสง วิศวกรเครื่องกลจากกระทรวงศึกษาธิการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่กกละกันนะคะพี่กกเริ่มถามเลยดีกว่าว่าจริงๆแล้วโช๊คอัพของรถยนต์มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ครับ อ๋อโชคอัพของรถยนต์นะครับก็คือมีประโยชน์หนึ่งละในการรองรับน้ำหนักของตัวรถใช่ไหมครับแล้วก็2ก็คือให้การทรงตัวที่ดีของรถยนต์
ค่ะ
ครับแล้วก็3ให้ความสะดวกสบายนุ่มนวลในการขับขี่ใช่ไหมครับตอนที่เรานั่งใช่ไหมครับถ้าไม่มีโช้คแล้วเนี่ยมันก็จะแข็งใช่ไหมครับเหมือนเรานั่งเกวียนใช่ไหมครับแต่ถ้ามีโช้คเมื่อไหร่ใช่ไหมครับมันก็จะนั่งแล้วก็ขับขี่สบายปลอดภัยใช่ไหมครับก็คือเวลาเราเบรกอะไรปุ๊บมันก็จะนุ่มนวลใช่ไหมครับ
อืมค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ อ๋อในการกระแทกต่างๆมันน้อยลง
ในการกระแทกต่างๆน้อยลง
อืม
ครับแล้วก็ เวลาเรา เวลาเราจะอะไรบรรทุกของใช่ไหมครับมันก็จะวางลงไปปุ๊บมันก็จะรับน้ำหนักการบรรทุกตรงนั้นได้ดีด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คือเหมือนเข้ามาเป็นตัวช่วยในการ support รถของเราในการกระแทกอะไรต่างๆก็แล้วแต่
ใช่ครับ ใช่ใช่ประมาณนั้น
นอกจากนี้ค่ะในการวิธีที่เราจะเลือกดูหรือว่าสังเกตอาการว่าตอนเนี้ยโช้คอัพของเราเริ่มมีปัญหาแล้วมันมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่สังเกตได้บ้างคะ
ก็คือหนึ่งแหละที่สังเกตได้ง่ายการตกลูกตกหลุมการ control ใช่ไหมการควบคุมรถไม่ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไปกดที่ตัวรถเอ๊ะโช้คทำไมมันดูนุ่มๆนิ่มๆรถเรา มันน่าจะเกี่ยวกับโช้คไหม
ค่ะ
สิ่งที่สังเกตเห็นนะครับ
อืม
อย่างแรกเลยแหละแต่คืออย่างแรกจริงๆแล้วก็คือว่า ไอตอนที่เราขับรถนี่แหละ
ค่ะ
เราจะรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่ละ มันแปลกไปละเราต้องดูตรงนั้นละว่าเอ๊ะอาการเริ่มแรกของโช้คอัพแล้วนะเพราะมันตกหลุมไปปุ๊บมันจะสะเทือนมาถึงพวงมาลัย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับ เทือนพวงมาลัยแล้วพวงมาลัยมันหักไปเลยอย่างเงี้
ค่ะ
ยใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราขับขี่ไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราหักไปแล้วเนี่ยมันลงไปเลยเนี่ยก็มีส่วนตรงนั้นนะครับ
อืม
ก็คือ ทั้งนี้ก็คือให้ลองพิจารณาดูว่าเราขับขี่แล้วมันผิดปกติจากเดิมไหมเป็นหลักก่อน
ค่ะ สังเกตจากตัวเราเองเป็นหลักคือถ้าเราใช้รถทุกวันอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วแหละว่าการที่เราจะแบบขึ้นเนินหรือว่าบางทีตกหลุมอาการต่างๆของรถมันแสดงออกแบบไหนก็สังเกตจากสิ่งที่เราพบเห็นหรือว่าขับขี่ทุกวันแล้วรู้สึกว่าเริ่มไม่ใช่แล้วแสดงว่าเป็นสัญญาณบอกแล้ว
ใช่ครับ ใช่ ใช่ มันแสดง ใช่ใช่
ว่าโช้คของเราอาจจะมีปัญหานั่นเองอย่างนี้สาเหตุส่วนใหญ่ค่ะที่เกิดจากแบบ
ใช่ครับ
ทำให้ต้องเปลี่ยนทำให้โช้คอัพของเราเสียอย่างเงี้ยเกิดจากการใช้งานเหรอคะหรือว่ามีสาเหตุมาจากอะไรเอ่ย
ถ้าโดยปกตินะครับก็คือมันก็คือมาจากสาเหตุการใช้งานก็คือปกติก็คือหนึ่งละหนึ่งเหตุผลใช่ไหมครับว่าการใช้งานปกติ
อืม
รถมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วโช้คอัพแต่ตามอายุการใช้งานของมันนะครับสองอุบัติเหตุ
ค่ะ อืม
ตกหลุม ใช่ไหมครับตกหลุมกระแทกแรงๆโช้คแกนแตกน้ำมันเยิ้มนี่ก็คือน้ำมันไหลออกหมดใช่ไหมครับแก๊สไหลออกหมดมันก็ทรงตัวไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
สามการขับขี่ด้วยความเร็วสูงซึ่งสมรรถนะโช้ค มันไม่สามารถที่จะรองรับได้
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
บรรทุกน้ำหนักเกินบางทีรถเก๋งเราก็
ค่ะ
ลืมไปว่าเอ๊ะเราจะบรรทุกเท่าไหร่ดี
เออเราใช้งานอืม
ถ้าตามสเปคจริงๆอ่ะ
ค่ะ
มันจะบอกว่าคุณบรรทุกได้เท่านี้นะ
ค่ะทีนี้พี่กบคะที่บ้านฝ้ายเนี่ยมีรถคันหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าคุณพ่อนี่คือห่วงแล้วก็รักมากคือไม่อยากที่จะแบบอยากจะเก็บรักษาไว้แต่ว่าตัวโช้คมันก็แบบค่อนข้างที่จะพังแล้วอะค่ะคือใช้งานไม่ค่อยได้แล้วอย่างงี้ฝ้ายจะมีวิธีในการหาซื้อโช้คมือสองได้ไหมคะเพราะว่ามือหนึ่งน่าจะหาไม่ได้แล้วอะค่ะ
ก็ได้ครับก็คือถ้าสมมุติเนี่ยรถที่บ้านเราเนี่ยก็คือเก็บมานานไม่ได้ใช้งานมานานคือรถ
อืม อืม
มีเวลามีอายุการใช้งานสักหลายหลายปีแล้วหาอะไรไม่ได้ไปเดินหาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ในประเทศไทยเนี่ยโอ้ทำยังไงก็
ก็ไม่มีแล้ว ค่ะ
มันมีวิธี2อย่างก็คือ1ซ่อม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็2ซื้อเชียงกงใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวพี่จะบอกในส่วนของซ่อมแล้วกันนะครับว่ายังไงนะครับวิธีที่1ก็คือเราดูโช้คนะครับ
อืม ค่ะ
โช้คเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะซ่อมได้นะครับ ตรงนี้ก็คือร้านเนี่ยเราก็ก่อนที่จะดูว่ามันซ่อมได้ไม่ได้ใช่ไหมครับว่าเราจะซื้อใหม่หรือไปซื้อเชียงกงไหมเราก็มาดูตรงแกนตรงนี้
ค่ะ
นะครับ ถ้าแกนตรงนี้มันลายใช่ไหมครับ
อืม
มันลายมากหรือมันผอม ก็คือตรงนี้จะซ่อมไม่ได้ แล้วก็หัวน็อตพวกนี้ขาดไหมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แตกหรือเปล่าพวกแกนพวกนี้มัน
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันแตกไหม
อืม
ใช่ไหมครับ โดยปกติแล้วโช้คมันสามารถซ่อมได้เดี๋ยวเขาก็เปิดฝาตรงนี้ขึ้นมาครับแล้วก็เปลี่ยนซีลข้างใน
ค่ะ อืม
นะครับถ้าดีมันจะมีซีลอยู่ข้างใน
อืมๆค่ะ
นะครับมีซีลข้างใน ทีนี้เราก็เปิดซีลแล้วก็เขาจะมีวิธีการอัด แก๊สกับน้ำมันนะครับ อยู่ที่เราว่าเราจะซ่อมแบบไหนถ้าสมมุติว่าซ่อมไม่ได้แต่มันพังนะครับ เวลาเราไปดูที่เชียงกงหนึ่งเราต้องคำนึงว่ารถนั้นรุ่นอะไร
อืมให้ตรงกับรุ่นของเราอืม
ใช่ไหมครับให้ตรงกับรุ่นนะครับ โช้คมันมีทั้งหมด ก็คือเขาเรียกว่า4ต้นรถหนึ่งคันมี4ต้น
ค่ะ
โช้คหน้า
ค่ะ
2 ซ้ายขวาใช่ไหมครับแล้วก็โช้คหลังซ้ายขวาใช่ไหมครับโช้คไหนเสีย
ค่ะ อะฮะค่ะ ค่ะ
เราก็ซื้อโช้คนั้น ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่จะนำมาเปลี่ยนเราต้องเลือกให้ถูกว่าโช้คนั้นน่ะซ้ายหรือขวาไม่ใช่ว่าเสียซ้ายแต่ไปซื้อขวามานะก็คือใส่ไม่ได้
อืม อ๋อซึ่งซ้ายขวามันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนกันบางคันเขาดีไซน์ไม่เหมือนกันข้างหน้าไม่เหมือนกันเด็ดขาด
อา ค่ะ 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 อ๋อโอเค
แต่ข้างหลังเนี่ยโอกาสที่จะเหมือนกันก็คือมี
ค่ะ
นะครับก็คือต้องดู
ฉะนั้นเสียไหนดูให้เป็นด้วยว่า
เป็นหลัก ดูให้เป็นด้วยว่า
แล้วก็ไปซื้อให้ถูก
ซื้อให้ถูกนะครับ
ค่ะ
วิธีการเลือกก็คือเหมือนอย่างที่บอกก็คือดูแกนสมบูรณ์ไหม
ค่ะดูแกน
ดูแกนนี้ว่าสมบูรณ์ไหมดูซีล
ค่ะ อืม
ตรงนี้
ที่อยู่ด้านในนะค่ะ
อยู่ด้านในนี้แล้วก็ลองกดดู นะครับ เรากดดูปุ๊บถ้ามันตอบสนองถ้ามันเลื่อนไหลขึ้นมา
ค่ะ อาอันนี้คือค่อยๆเลื่อนขึ้น
นะครับ อันนี้คือไม่ค่อยดี
อันนี้ถือว่าไม่ดี
ถ้าถือว่าไม่ดีก็คือกดแล้วมันต้องตอบสนองที่ดี
อ๋อ
ถ้ากดแล้วยุบอย่างเช่นตัวนี้นะครับ
ค่ะ เอาให้ดูกัน
นะครับตัวนี้
ค่ะ
ถอดยากนิดหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้คือเนี่ยก็คือกดไปก็คือไม่ขึ้น
อืม
อันนี้คือตอบสนองไม่ดีนี่คือ
ค่ะคือกดก็แทบจะไม่ลงเลยด้วยซ้ำ
ครับก็คือมันเขาเรียกว่าโช้คตายนะครับ
อื
มันจะต้องไปซ่อมถ้าแกนมันไม่สึกนะครับหรือถ้าเรามีงบประมาณก็คือเปลี่ยนใหม่
ม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นของมือสองก็คือดูตรงนี้ดูแกนลายไหมก็คืออย่างเงี้ยเราไม่ควรที่จะซื้อ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามันหาไม่ได้จริงๆเขาบอกว่ามีแต่เสีย
อืม
เราก็ต้องดึงขึ้นมาทดสอบว่าแกนมันลายไหมแต่แกนตัวนี้เราถึงเอาไปซ่อม
ค่ะ ค่ะ
นี่คือวิธีการดูว่ามันไม่มีอะไรแล้วเราก็ต้องหาวิธีนี้
อืม
ใช่ไหมครับในการเลือกเพื่อให้ตรงรุ่นนะครับ
ค่ะ อืม
และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ก็คือสปริงนะ
ค่ะ
ก็คือโช้คอัพก็คือต้องมีส่วนประกอบของสปริงมันจะวางอยู่ตรงนี้แหละนะครับไม่ว่าหน้าว่าหลังก็จะมีนะครับตัวนี้ก็คือส่วนมากก็คือตัวนี้จะไม่ค่อยเสียยกเว้นเกิดอุบัติเหตุนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ อ๋อ อืม
ตัวนี้ ก็ให้ดูที่โช้คอัพ นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือของเชียงกงนะครับวิธีการดูก็ ดูในส่วนของน้ำมันดูแกนการตอบสนองการกดนะครับแล้วก็ดูสภาพความสมบูรณ์ของรอยเชื่อมต่างๆนะครับว่าสมบูรณ์ไหมนะครับ
อืม
และที่สำคัญคือต้องตรงรุ่นนะ ต้องตรงรุ่นซ้ายขวาซ้ายกับขวาต้องตรงรุ่นนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับตัวนี้สำหรับโชคนะครับแต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆนะครับก็อย่างที่บอกเสียก็ต้องยอมนะครับแต่ว่าแกนต้องไม่ลาย
สำคัญ ค่ะ อืม อืม
นะครับเพื่อเอามาซ่อมเอานะครับก็คือมี step ของมันนี่คือรถเก่านะนี่คือการดูแลรถเก่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าคนมีงบประมาณน้อยก็คือ ก็ซื้อเชียงกงหรือซ่อมก็ได้ก็ปกติถ้ารถไม่เกิน15ปีเนี่ย เชื่อได้ว่าอะไหล่มีแน่นอนนะครับแต่ถ้ารถที่มากกว่านั้นเนี่ยก็คือมันจะหาค่อนข้างยากแล้วล่ะนะครับอาจจะต้องซ่อม
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือด้วยวิธีอื่นใดนะที่เราหามานะครับ
ค่ะ
ครับ
ถือว่าได้ฟังแบบนี้แล้วก็ได้ประโยชน์หรือว่าได้ความรู้เบื้องต้นในการที่จะตรวจเช็คสภาพของโช้ครถยนต์ของเราให้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะเดี๋ยวในสุดท้ายนี้ให้พี่กกได้ฝากนิดนึงว่าอย่างนี้เรามีวิธีการในการที่จะขับขี่บนท้องถนนให้ปลอดภัยโดยที่การตรวจเช็ครถของเราโดยเฉพาะอุปกรณ์สำคัญอย่างโช้คอัพ
ในการขับขี่นะครับก็คือเราก็ต้องมีสตินะครับก็คือมีสติในการขับรถนะครับใช้ความระมัดระวังในการขับรถนะครับแต่อย่าลืมนะก็คืออย่างผมเนี่ยเวลาจะขับรถใช่ไหมครับก็คือสตาร์ทรถปุ๊บก็เปิดแอร์เปิดอะไรเรียบร้อยก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เดินรอบรถหนึ่งคันตรวจเช็ค
ตรวจเช็ค
ก้มดูนิดนึงว่าโช้คมีรอยรั่วรอยซึมไหมเพราะว่าอย่าลืมนะโช้คเนี่ยถ้ามันแตกเนี่ยเราขับไปมันเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากเลยนะอันตรายชนคนอื่นนะเบรกไม่อยู่แล้วเบรกแล้วสไลด์ใช่ไหมครับ
ค่ะ เออ อุ๊ยอันตรายมากเลย อืม อืม
ผมดูแม้กระทั่งยางว่ายางมันสึกหรอหรือยังนะครับก็คือดูไปเรื่อยแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยโช้คก็คือเป็นหัวใจของมันนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าโช้คอัพเป็นยังไงก็คือการตอบสนองยังดีอยู่ไหมก็คือเราเดินรอบรถคือเช็คทั่วๆไปนี่แหละนะครับส่วนของรถแต่อย่าลืมนะครับอย่าประมาทในการขับรถมีสตินะครับตั้งมั่น
ค่ะ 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 ค่ะ
ในอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทขับรถอย่าประมาทอย่าขับเร็วนะครับตามกฎหมายกำหนดให้ขับอยู่ในที่
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายกำหนดนะครับครับก็ฝากไว้เท่านี้ขับรถอย่างมีสติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ทางนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองแล้วก็เพื่อนที่ขับขี่
ครับ
ร่วมบนท้องถนนกันด้วยวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนะคะว่าที่ร้อยตรีภูมิดลนามตาแสงด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะพี่กบ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหรือว่าขั้นตอนในการเปลี่ยนโชคอัพรถยนต์กันว่ามีวิธีในการทำยังไงไปชมกันค่ะ
ครับในครั้งนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของโชคอัพนะครับซึ่งในส่วนของโชคอัพนั้นมีความสำคัญอย่างไรนะครับก็คือสำหรับรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยมีส่วนประกอบของโชคอัพนะครับแล้วก็มีสปริงนะครับในส่วนของช่วงล่างนะครับซึ่งโชคอัพเป็นหัวใจของตัว 1 สามารถรับแรงกระแทกนะครับรับน้ำหนักตัวรถนะครับป้องกันการโคลงเคลงของรถนะครับ และทำให้การขับขี่นั่งสบายนะครับซึ่งโชคอัพโดยทั่วไปในรถยนต์นะครับที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้มีประมาณ2ประเภทนะครับก็คือ 1 โช้คน้ำมันนะครับก็คือมีน้ำมันอยู่ในกระบอกสูบนะครับแล้วก็อันที่2ก็จะเป็นโช้ค อัพ น้ำมันบวกก๊าซนะครับ
จากรถที่อยู่ด้านหลังนี้ก็คือ เราได้สำรวจแล้วว่า ในส่วนของโชคอัพนะครับเป็นโชคอัพทางด้านหลัง ซึ่งเสียนะครับเสื่อม ชำรุดหมดสภาพนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ก็คือมี แม่แรงนะครับแล้วก็ขาหยั่งนะครับแล้วก็โชคอัพที่เราทำการซื้อมานะครับโดยวันนี้เราจะมาสาธิตครั้งนี้เราจะมาสาธิตในส่วนของ ผมจะ คือด้านขวามือนะครับของรถ ผมจะสาธิตแบบถอดล้อแล้วก็เปลี่ยนโช้คนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ผมจะ เปลี่ยนโดยไม่ถอด ล้อนะครับ สำหรับในส่วนของการถอดล้อนะครับก่อนที่จะถอดล้อเราต้องทำการขันน็อตล้อก่อนนะครับโดยใช้ประแจนะครับเราต้องขันออกก่อนนะครับขันให้มันคลายตัวก่อนแล้วค่อยยกขึ้นนะครับ อันนี้ขันพอออกนะครับยังไม่ต้องขันหมดนะครับ พอหลังจากขันเสร็จเราก็ใช้แม่แรงยกรถขึ้นนะครับ สำหรับการยกขึ้นนี่ก็คือยกขึ้นให้เราทำงานง่ายนะครับว่าเราจะมุดเข้าไปใต้ท้องรถนะครับ แล้วก็เพื่อทำการถอดโช้คทางด้านล่างนะครับ ถ้าเรายกได้ในตำแหน่งที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะเข้าทำงานได้เราก็พอนะครับแล้วก็เอาขาหยั่งเข้าไปค้ำไว้ป้องกันรถ ล้มนะครับจากนั้นเราหลังจากที่เราใส่ขาหยั่งเรียบร้อยเราก็จะทำการถอดล้อออกนะครับ หลังจากนั้น เพื่อให้เราใส่ตามตำแหน่งเดิมนะครับเพราะว่าล้อรถคันนี้ก็คือผ่านการใช้งานมาบ้างพอสมควรนะครับล้อรถอาจจะหมุนไม่เท่ากันนะครับก็คือ เราจะลดเวลาในการตั้งศูนย์ใหม่นะครับเราจะ mark เพื่อให้ใส่รูตำแหน่งเดิมก่อนนะครับ โดยหาสีมา mark ไว้นะครับตำแหน่งนี้เราจะได้ใส่รูเดิมนะครับตำแหน่งเดิม นะครับ นะครับเราทำการ mark ไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ถอดล้อออกนะครับ เมื่อล้อหลุดแล้วนะครับเราก็จะมาสำรวจในส่วนของโช้คนะครับตรงนี้คือโช้คที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับตัวนี้มีรอยน้ำมันซึมนะครับคือเสีย นะครับ น็อตที่เราจะถอดนะครับโบ๊ทที่เราจะถอดก็คืออยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่าง กับอยู่ข้างในตัวรถนะครับ สังเกตนะครับโช้คที่เราจะทำการถอดนะครับอันนี้คืออยู่ในตำแหน่งที่พร้อมเปลี่ยนแล้วนะครับโช้ค นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวผมจะทำการคลายน็อตข้างในก่อนนะครับในตัวรถนะครับ ต่อไปเราจะมาคลายตัวน็อตที่อยู่ด้านบนนะครับข้างในตัวรถ เปิดฝาออกนะครับ แล้วก็จะเจอ เบอร์ 14 นะครับกับประแจหกเหลี่ยมนะครับเราก็ทำการคลายออกนะครับ มือหนึ่งก็คือ ประแจหกเหลี่ยมเนี่ยก็คือให้ยึดอยู่กับที่นะครับ ส่วน ประแจตัวนี้ก็คือดึงเข้าหาตัวนะครับ เป็นการคลายออกนะครับ เสียงดัง ก็อันนี้คือออกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ขันออกปกติ แต่เรายังไม่ขันออกสุดนะครับเดี๋ยวเราไปคลายข้างล่างก่อน นะครับเพื่อ ให้โชคมัน หลุดออกจากเบ้าได้ แล้วเราก็ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ ออก หลังจากที่คลายเกือบสุดแล้วครับจากนั้นเราก็ ไปคลายน็อตในส่วนของข้างล่างนะครับ ส่วนข้างล่าง เราจะต้องใช้กระดาษในการปูนะครับเพราะว่า เราต้องมุดเข้าใต้ท้องรถนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ขาอย่างป้องกันไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใส่ก็ได้นะครับมันไม่ร่วงอยู่แล้วนะครับแต่เรา ใส่ขาอย่างเพื่อความปลอดภัยนะครับในครั้งนี้นะครับต่อไปเราจะทำการถอดโชคออกนะครับเดี๋ยวผมจะขัน น็อตให้สุดนะครับในส่วนของข้างล่างและข้างบนนะครับเดี๋ยวโชคก็จะหลุดออกมานะครับ นะครับโชคน็อตโบว์หลุดมาแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวข้างล่างจับโชคไว้นะครับเดี๋ยวมันจะร่วง ต่อไปผมก็ขันน็อตออกข้างบนให้สุด นะครับ ข้างล่างดึงออกได้เลยครับ นะครับ ต่อไปเราก็จะอยู่จะเข้าสู่ในกระบวนในการประกอบโชคอัพนะครับอันนี้คือบูชนะครับ เราจะประกอบบูชก่อนนะครับโดยก่อนที่เราจะประกอบบูชกับตัวรถเราจะต้องทาจาระบีก่อนนะครับป้องกันการเสียดสีและเสียงเกิดขึ้นนะครับ เราก็ทาโดยรอบนะครับ หลังจากนั้นตัวนี้คือบูชด้านบนตัวนี้คือบูชด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะนำไปประกอบในตัวรถนะครับ อันนี้ก็คือผมประกอบบูชด้านบนเสร็จนะครับหลังจากนั้น ผมก็จะเอาบูชข้างล่างใส่ นะครับ ดันขึ้นไปเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับต่อไป เราจะมาประกอบในส่วนของโชคอัพใหม่นะครับ โชคอัพรุ่นนี้ก็คือไม่แยกซ้ายไม่แยกขวานะครับคือมันใส่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เป็นตัวเดียวกันนะครับเราก็ประกอบตัวกันกระแทกก่อน นะครับประกอบเข้าไป นะครับ แล้วก็ตามด้วย ยางกันฝุ่น นะครับแล้วก็แหวนรอง นะครับ เพื่อให้ปลอดภัยเราก็ทาจระบีนิดนึง นะครับไม่ให้มันมีเสียงเวลากระทบกัน นะครับไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับทาน้อยทามาก หลังจากนั้นเราก็จะสอดโช้คขึ้นมานะครับ แล้วก็จัดการร้อยน็อตด้านล่างนะครับ ยกขึ้นมาหน่อยครับผมก็จะใส่แหวนรองด้านบนนะครับแล้วก็ขันน็อตไว้ก่อนประคองไว้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ร้อยน็อตด้านล่างแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ เราก็ขันอีกให้แน่นสุดๆเท่าที่เราจะออกแรง ได้นะครับเราก็ขันลงไปต่อไปเรามาขันที่ด้านบนให้แน่นนะครับ ขันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะตึงมือ นะครับหลังจากที่ทำการประกอบเสร็จสิ้นแล้วต่อไปเราก็จะใส่ล้อโดยเราจะประกอบตำแหน่งเดิมนะครับเพราะเราทำสัญลักษณ์มาร์กไว้แล้วนะครับทั้งล้อแม็กและหัวน็อตนะครับเราก็ใส่ตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่ นะครับ สำหรับการใส่ล้อน็อตนะครับเราก็ขันเข้าให้ครบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราจะขันให้ตึงมือนะครับไม่ต้องขันให้แน่นนะครับการขันน็อตเราจะขันฝั่งตรงข้ามนะครับขันบนให้แน่นแล้วก็ขันล่างให้แน่นนะครับหลังจากนั้นเราก็มาหยับฝั่งนี้แล้วก็ขันฝั่งนี้แล้วก็ขันฝั่งนี้แล้วก็ค่อยมาวนรอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราจะเอาแม่แรงลงนะครับแล้วจะขันให้แน่น นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการเปลี่ยนโช้คทางด้านขวานะครับต่อไปเราจะเปลี่ยนโช้คแบบไม่ต้องถอดล้อนะครับขั้นตอนมันก็คือจะลดลงนะครับจากเดิมที่เราต้องถอดล้อตัวนี้ออกนะครับโดยเราใช้แม่แรงยกขึ้นแล้วก็ ตัว3ขาอย่างนะครับขาอย่างนะอย่างขึ้นรองรับเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็คือล้อมันจะฟรีซึ่งเรายกขึ้นแล้วนะครับ เพื่อป้องกัน safety อีกรอบนะครับเราก็หาอะไรมาหนุนไว้นะครับข้างหลัง นะครับ แล้วก็ไปดึงเบรกมือไว้นะครับเหมือนเดิม นะครับหลังจากนั้นเราก็ขันน็อตตัวข้างล่างซึ่ง การขันออกก็คือจะเหมือน ฝั่งทางด้านขวานะครับด้านบนด้านล่างนะครับ แล้วก็ทำควบคู่กันไปด้วยกับขันด้านบน โช้คก็เป็นอันถอดเสร็จสิ้นจากนั้นเราก็พร้อมที่จะใส่ของใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้คือผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่จะใส่เข้าไปนะครับโดยมีสายรัดอะไรเรียบร้อยนะครับ ใส่บูทเข้าไปนะครับเดี๋ยวดันบูทขึ้นมาจากด้านล่าง โอเคนะครับจากนั้นก็เอาโช้คใส่นะครับ เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็ใส่แหวนบนล็อกน็อตนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็คือขันข้างล่างให้แน่น หลังจากที่ทำการเปลี่ยนโช้คเสร็จแล้วเราก็จะเอาแม่แรงลงนะครับ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการเปลี่ยนโช้ค ซ้ายขวานะครับที่ถอดล้อกับไม่ถอดล้อนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเปลี่ยนโช้คในครั้งนี้ทั้งถอดล้อและไม่ถอดล้อท่านผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้และต่อยอดในการทำงานของตัวเองได้นะครับ
โอ้โห คุณผู้ชมได้ดูขั้นตอนหรือว่าวิธีการในการเปลี่ยนโช้ครถยนต์แล้วบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่คุณก็สามารถฝึกฝนได้โดยอาศัยทักษะแล้วก็ความชำนาญต่างๆ จนสามารถทำเป็นอาชีพได้ค่ะ และในวันนี้ค่ะ รายการเข็มทิศอาชีพของเราก็หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามหรือว่ารับชมย้อนหลังได้ ผ่านทางเว็บไซต์ www.etvthai.tv หรือถ้ามีข้อเสนอแนะก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะ และในครั้งหน้านะคะเฟยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาชีพอะไรที่น่าสนใจต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ยังมีชีวิต ยังมีเรี่ยวแรงมีลมหายใจ ต้องสู้ต่อไป จะยังไงจะไม่ยอม ไม่หยุดฝัน เพื่อคนที่รัก คนที่รอคอยอยู่ ข้างหลัง บนเส้นทางฝัน ยังคงมีทิศทางที่ชัดเจนจะไม่ย่อท้อไม่ยอมแน่ไม่ยอมแพ้ไม่มีข้อแม้ เพราะรู้ ว่าในสักวัน ฝันต้องเป็นจริง เข็มทิศอาชีพ